พยัคฆราชซ่อน เล็บ ภาค2เล่มที่6ตอน คิดครองอันนำ สิ่งปลูกสร้างหลักของวัดต้าเป่าเอินสร้างแล้วเสร็จ พอฟังว่าฮ่องเต้เตรียมเสด็จมาเซ่นไหว้ฮ่องเต้ผู้ล่วงลับ หวงซื่อหลางแห่งกรมแรงงานกับหลิวอี้เจียก็จัดคนเร่งเก็บกวาดโบสถ์กลาง ทั้งหยุดงานก่อสร้างรอบข้างชั่วคราวเก็บกวาดทางเดินและเพิ่มการรักษาการ ต่อจากนั้นปรากฏขันทีจำนวนมากเดินทางมาจากในวัง ตรวจสอบแท่นบูชากระถางธูปและผ้าม่านภายในโบสถ์แล้วล่าถอยออกจากโบสถ์กลาง ยืนประจำอยู่ด้านนอก โดยกระชั้นชิดติดกัน หลวงจีนที่นิมนต์มาจากวัดวาต่างๆของนครหลวงก็เข้ามานั่งลงบนอาสนะภายในโบสถ์ ที่เบื้องหน้าจัดตั้งไม้มู่วีและระฆัง บรรยากาศเคร่งขรึมสำรวม สุดท้ายเจิ้งเหอกับฝูกัวกงหยางซุยเดินทางมาถึง หยางซุยไม่ทราบกล่าวอันใดกับเจิ้งกงกง เจิ้งกงกงก็ผงกศีรษะรับหยุดยืนอยู่หน้าโบสถ์ส่วนฝูกัวกงหยางซุยประคองกล่องคลุมแพรแดงใบหนึ่งเดินเข้าโบสถ์ พอกลับออกมาสองมือว่างเปล่า ส่วนประตูหน้าต่างภายในโบสถ์กลางถูกมันปิดลงคงเหลือแต่ประตูหลักสำหรับเข้าออก เมื่อหยงเล่อฮ่องเต้เสด็จมาถึง ก็เข้าโบสถ์หลักเพียงลำพัง จากนั้นประตูหลักปิดลง สองฝากข้างประตูยืนเฝ้ารักษาด้วยหยางซุยกับเจิ้งเหอ เจิ้งเหอก็ไม่ทราบเหตุใดจึงลึกลับถึงเพียงนี้หนึ่งเดียวที่ร่วงรู้รายละเอียดคือเสี่ยสินเสี่ยสินยืนอยู่หน้าประตูได้ยินสวดมนต์ดังมาจากภายในโบสถ์สร้างความสะทกสะท้อนแก่มันนัก มันเป็นชาวโลกที่อยู่ห่างไกลจากเจ้าชีวิตนับพันหมื่นลี้หยงเล่อฮ่องเต้ที่แท้เป็นเจ้าชีวิตที่ทรงพระปรีชาสามารถ หรือเป็นทรราชที่นิยมการฆ่าฟัน ผู้ใดสามารถล่วงรู้โฉมหน้าที่แท้จริงของฮ่องเต้องค์นี้ ผู้ใดสามารถเข้าใจ พระองค์อย่างถ่องแท้ พระปรีชาสามารถของพระองค์เทียบเท่าจินซีฮ่องเต้กับฮั่นอู่ตี้ฮ่องเต้ ยังเหนือกว่าถังไท่จงฮ่องเต้กับสองไท่จู่ฮ่องเต้ พระองค์ส่งกองเรือสู่หนันหยาง7 ครั้ง ทรงนำทัพใหญ่บุกทะเลทรายตอนเหนือ5 ครา ขุดลอกคลองขุดต้าวินเหอ เชื่อมเส้นเลือดใหญ่ระหว่างเหนือกับใต้ มีส่วนช่วยให้การขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ทั้งปราบพิชิตภาคตะวันออกเฉียงเหนือ กับภาคตะวันตกเฉียงใต้ ตลอดจนแคว้นอันนำ ทั้งทรงจัดทำประธานุกรมหยงเล่ออันยิ่งใหญ่ ตั้งคณะเน่ยเก๋อ ส่งผลต่อระบบการเมืองทั่วโลก ผู้คนเพียงทราบว่าตอนแรกที่หยงเล่อฮ่องเต้ขึ้นครองราชย์ทำการกวาดล้างศัตรูทางการเมือง เน้นฝีมือการฆ่าคนและเค้าโครงของการทำลายล้าง เพื่อตอบสนองความตื่นเต้นเร้าใจของผู้ฟัง ใช่มีคนสังเกตหรือไม่ว่า ยงเล่อฮ่องเต้ปราบพิชิตมองโก5 ครั้ง ส่งกองเรือสู่หนันหยาง7 ครา ขุดลอกคลองขุดต้าอุนเหอ ทรงสร้างนครเป่ยจิงล้วนเป็นความสำเร็จทั้งทางทหารและการปกครองอันยิ่งใหญ่ งานก่อสร้างอันยิ่งใหญ่และปฏิบัติทางการทหารเหล่านี้ ไม่ว่าเรื่องหนึ่งเรื่องใด ก็อยู่เหนือความรับผิดชอบของทุกราชวงศ์ที่ผ่านมา แต่เรื่องทั้งหมดล้วนกระทำสำเร็จในรัชกาลหยงเล่อทั้งไม่สร้างภาระแก่ประเทศชาติอนุชนรุ่นหลังใช่แซ่ซ้องสรรเสริญความสามารถด้านการก่อสร้างและด้านเศรษฐกิจของพระองค์หรือไม่ หามีไหม ปีที่30ในรัชกาลหงอู่เกาฟุซิงกับหวังจินกังหนูแห่งนิกายบัวขาวมณฑลซ่านซีลุกฮือขึ้นมีคนเข้าร่วม10 กว่าหมื่นราชสำนักส่งฉางซิงโหเกิงปิงเหวิน นำกำลังเข้าปราบปรามสู้รบกัน1 ปีตามด้วยการรบติดพัน10 กว่าปี แต่มีคนเอ่ยถึงไม่มากนัก ตรงกันข้ามกับเหตุการณ์ความไม่สงบที่นิกายบัวขาวมณฑลชานตุงก่อวอดขึ้น มีผู้เข้าร่วมเพียงหมื่นกว่าคน เป็นกองกำลังท้องถิ่นของชานตุงทำการปราบปรามนับตั้งแต่ถังไส้เอ๋อนิกายบัวขาวลุกฮือขึ้นจนกระทั่งถูกปราบปราม กินเวลาไม่ถึง2 เดือนกลับถูกต่อเติมเสริมแต่งเป็นการใหญ่จนมองข้ามคุณูปการที่หยงเล่อฮ่องเต้ทรงสร้างไว้เป็นเวลา22 ปี ถังไท่จงฮ่องเต้ทรงโชคดีกว่าหมิงชิงจู่ฮ่องเต้ตอนนั้นมีบัณฑิตที่คัดค้านราชโอรสรอง ขึ้นครองราชย์ไม่มากนัก หลังจากนั้นพอสบโอกาสถังไท่จงฮ่องเต้ยังแก้ไขประวัติศาสตร์ไม่หยุดหย่อน ประวัติศาสตร์ออกจะไม่ยุติธรรมต่อหยงเล่อฮ่องเต้เกินไป เสี่ยสินอยู่หน้าโบสถ์นึกโยงไปว่าหยงเล่อฮ่องเต้ทรงกลิ่งเกรงต่อเสียงวิพากษ์วิจารณ์ได้แต่เสด็จมาเซ่นไหว้มารดาผู้ให้กำเนิดอย่างเงียบเชียบนับเป็นที่น่าเวทนานักหยงเล่อฮ่องเต้เสด็จออกมาพร้อมกับกลิ่นไม้จันหอมติดพระวรกาย เมื่อพระองค์ปรากฏขึ้นใต้แสงอาทิตย์พระองค์ยังคงเป็นฮ่องเต้ผู้ยิ่งใหญ่ เป็นเจ้าชีวิตที่น่าเกรงขาม อาจบางทีขณะที่พระองค์คุกพระชานุต่อหน้าป้ายวิญญาณของพระมารดาผู้ให้กำเนิดซึ่งประดิษฐานอยู่ในโบสถ์พระองค์อาจอ่อนแออาจเศร้าพระทัยแต่เมื่อพระองค์ปรากฏขึ้นเบื้องหน้าผู้คน พระองค์เพียงเป็นโอรสสวรรค์ เพียงเป็นจักรพรรดิหยงเล่อ เดินเล่นเป็นเพื่อนข้าหยงเล่อฮ่องเต้ทอดพระเนตรเสี่ยสินแวบหนึ่งพลางรับสั่งประโยคหนึ่งเสี่ยสินตามเสด็จอยู่ด้านหลัง หนึ่งเจ้าชีวิตหนึ่งขุนนางเคลื่อนห่างออกไปเจิ้งเหอยังยืนหยัดอยู่กับที่เพียงปิดประตูโบสถ์ลง นับแต่นี้เป็นต้นไป ที่นี้มีแต่ฮ่องเต้ที่เสด็จเข้าไปได้หยงเล่อฮ่องเต้ประทับยืนนิ่ง เสี่ยสินก็หยุดยืนตาม ชั่วครู่ให้หลังหยงเล่อฮ่องเต้ค่อยหันพระวรกายมาช้าๆแล้วตรัสว่า ซื่อหง ซึ่งเป็นชื่อรองของจูเหนิง ล้มป่วยเสียชีวิต การศึกที่อันนำอยู่ในความรับผิดชอบของมู่เฉิงกับจางฟู ข้าไม่ใครวางใจ ท่านคิดเห็นอย่างไร เสี่ยสินได้ยินข่าวลือแต่แรก วันนี้ฮ่องเต้รับสั่งให้มันตามเสด็จ มันก็ทราบว่าพระองค์ไม่เพียงเสด็จมาเซ่นไหว้มารดาผู้ให้กำเนิด มันเองก็ใคร่ครวญถึงเรื่องนี้ เพียงนึกไม่ถึงว่าหยงเล่อฮ่องเต้จะตรัสถามตรงๆ ต้องงงงันวูบจึงกล่าวฝ่าบาท เฉินเห็นว่ามู่เฉิงประจำที่ชายแดนใต้ ขุนกับภูมิประเทศ จางฝูเป็นบุตรของยอดขุนพล เคยเข้าร่วมการศึกมา คนทั้งสองล้วนอยู่ในวัยฉกรรจ์ ช่วยเสริมกันและกัน ฝ่าบาทไม่ต้องเป็นห่วงการศึกที่อันนำไปหยงเล่อฮ่องเต้ทรงแย้มพระโอษฐ์เข้าพระทัยว่าเสี่ยสินก็ได้ยินข่าวลือ ส่วนพระองค์ยังไม่ตัดสินพระทัยเห็นพระองค์ตรัสถามถึงจึงไม่กล้าเสนอตัวเอง หาทรงทราบไม่ว่าที่เสี่ยสินกล่าวเป็นความสัตย์จริง จางฟูบุกตีแคว้นอันนำทำศึกทุกครั้งล้วนประสบชัย ภายหลังชาวอันนำเอ่ยถึงจางฟู ถึงกับตระหนกจนหน้าถอดสีหยงเล่อฮ่องเต้ตรัสว่า อันว่าสงครามเป็นเรื่องใหญ่ของประเทศ พวกมันยังด้อยประสบการณ์ มิหนำซ้ำ การศึกที่อันนำไม่เพียงเป็นเรื่องของกองทัพ ข้าจึงไม่วางใจ เมื่อรับสั่งเช่นนี้เท่ากับมีพระประสงค์อย่างชัดแจ้ง ขุนนางควรแบ่งเบาความกังวลของเจ้าชีวิต เมื่อฮ่องเต้ไม่วางพระทัยเสี่ยสินก็ฉวยโอกาสขันอาสา ยงเล่อฮ่องเต้ต้องทรงอนุญาตตามที่ทูลขอ หากไม่สะดวกกับการขันอาสาเสี่ยสินเพียงกราบทูลว่าอย่างนั้นก็เลือกแม่ทัพใหญ่ในราชสำนักเดินทางไปปราบอันนำเมื่อเป็นเช่นนี้ยงเล่อฮ่องเต้จะทรงแต่งตั้งมันเป็นแม่ทัพใหญ่ เสี่ยสินยังคงไม่คล้อยตามพระประสงค์ฮ่องเต้ ไม่ว่าเรื่องที่เสี่ยสินปราบโจรวอโคในพื้นที่เจ๋อตงหรือดำเนินการปกครองที่แดนเหลียวตงความสำเร็จจากวิสัยทัศน์ด้านการเมืองของมันส่วนความสำเร็จด้านการทหารเน้นที่เล่ห์อุบายหากว่าไปถึงแคว้นอันนำเสี่ยสินเห็นว่าตนเองหามีความสามารถในการรบเหนือกว่าจางฟูแม้แต่มู่เฉิงยังสู้ไม่ได้นี่มิใช่เสี่ยสินดูถูกตัวเองหากแต่มันล่วงรู้จุดด้อยของตัวเองไม่มีผู้ใดรอบรู้ทุกสิ่งมันยิ่งไม่ใช่การทำสงครามก็ต้องมีคนตายหากว่ามันขาดความสามารถในการบัญชาการรบเป็นเหตุให้เกิดการบาดเจ็บล้มตายมากมายอย่างนั้นถึงแม้ว่าสุดท้ายยังช่วงชิงชัยชนะ มันได้รับการสดุดีแต่ว่าผู้ใดนึกเวทนาชาวราษฎรที่สูญเสียบุตรหรือสามี หากว่ามันมีความสามารถสู้รบเหนือกว่าจางฟู มันจะรับไว้โดยไม่อิดเอื้อนเมื่อสำนึกตัวว่าสู้ผู้อื่นไม่ได้ใหญ่ต้องดึงความดีความชอบใส่ตัวดังนั้นเสี่ยสินลังเลเล็กน้อยแล้วกล่าวว่าฝ่าบาทเฉินรู้จักมักคุ้นกับอิงกัวกงจางอี้จางต้าเจียงจุนซึ่งหมายถึงแม่ทัพใหญ่แซ่จาง ทั้งทำความเข้าใจกับจางฟูอยู่บ้างเฉินเห็นว่าจางฟูต้องไม่สร้างความผิดหวังแก่ฝ่าบาทเฉิงกัวกงล้มป่วยเสียชีวิตจางฟูรักษาการตำแหน่งแม่ทัพใหญ่ปราบชาวอี้เพื่อปลุกปลอบกำลังขวัญไพร่พลจะต้องมีความเคลื่อนไหวไม่แน่ว่าจางฟูจะมีข่าวดีมาพิสูจน์ต่อทั้งแผ่นดินว่ามันก็เป็นสุดยอดของขุนพลใต้ร่มธงของฝ่าบาท ยงเล่อฮ่องเต้ไม่พอพระทัยอยู่บ้าง เข้าพระทัยว่าเสี่ยสินจงใจปฏิเสธ จากนั้นทรงดำริว่าบุตรชายมันเพิ่งถือกำเนิด การไปครั้งนี้ต้องใช้เวลาปีสองปี ไหนเลยหักใจจากไปได้ แต่ว่าในฐานะขุนนางไม่คิดแบ่งเบาความกังวลของเจ้าชีวิตหรือ ยามนั้นทรงดำริขึ้น เยี่ยฟู่หมายถึงพ่อตาของท่านมีส่วนเกี่ยวพันกับนิกายบัวขาวเพราะเพื่อกลบเกลื่อนบังอาจฆ่าขุนนางบ้านเมืองเรายังไม่ได้ลงโทษบุตรชายท่านพอถือกำเนิดเราก็แต่งตั้งตำแหน่งให้ตอนนี้มอบหมายหน้าที่แก่ท่าน ท่านกลับผลักไส บายเบียงแต่พอดำริถึงนิกายบัวขาวกลับเข้าพระทัยผิดขึ้นมา หรือว่าเพราะเหตุนี้หยางซุยไม่ยอมนำทัพกลัวว่าเราหนีกลัวว่าเรานึกระแวงมัน ดังนั้นหยงเล่อฮ่องเต้รับสั่งว่าเหวินเสวียน เป็นชื่อรองของหยางซุย ความประสงค์ของข้าคือให้ท่านไปนั่งบัญชาการ เมื่อใช้คนก็ไม่ระแวง ท่านไม่ต้องมีข้อกลิงเกรงใด ทรงหมุนพระวรกายไปตรัสช้าๆว่า ข้าใช้สอยท่าน เพราะมีความคิดอ่านของข้า ก่อนซื่อหงจะออกเดินทางข้าให้โอวาทมันว่า อย่าหล่อเลี้ยงสงคราม อย่าใช้กองโจร อย่าทำลายสุสาน อย่าเหยียบย่ำพืชไร่ อย่าลักขโมยทรัพย์สิน อย่าฉุดคร่าสตรี อย่าประหารแม่ทัพที่จำนน ไม่เช่นนั้น ต่อให้มีความดีความชอบ ก็ไม่ยกโทษให้ พึงสังวรให้ดี หลังจากลงโทษคนผิด ก็เลือกลูกหลานตระกูลเฉินแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่ง แล้วค่อยยกทัพกลับมา ความจริงแล้วนอกจากการสู้รบ เรื่องเหล่านี้ท่านทำได้ดีกว่าซือหง แต่ตอนนั้นท่านปกครองแดนเหลียวตง ไม่อาจปลีกตัวได้ รับสั่งถึงตอนนี้เปลี่ยนเป็นนึกตรึกตรอง สร้างความประหลาดใจแก่เสี่ยสินจนครุ่นคิดฝ่าบาทอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งยังมีเรื่องใดที่ไม่สะดวกกับการออกคำสั่ง ยงเล่อฮ่องเต้ทรงลังเลเล็กน้อย พอหันพระวรกายกลับมาใหม่ สายพระเนตรก็ร้อนระอุ ขึ้นมาตรัสว่าเหวินเสวียน นับตั้งแต่ราชวงศ์ฉินเป็นต้นมา อันนำก็เป็นดินแดนของจีนในสมัยราชวงศ์ถัง ยังอยู่ภายใต้การปกครองของสำนักอันนำตูฮู่ฟูจวบกระทั่งจูเวิน ล้มราชวงศ์ถังแผ่นดินจงหยวนปั่นป่วนวุ่นวาย อันนำฉวยโอกาสแยกตัวเป็นเอกราช ราชวงศ์สองไม่มีปัญญาตีชิงอันนำกลับคืน จนกระทั่งราชวงศ์มองโก ขณะที่ยกทัพปราบอันนำ กลับพบกับความพ่ายแพ้ จำต้องหยุดชะงักไว้ เสี่ยสินใจสั่นสะท้านถามโพล่งไปว่า ฝ่าบาทหมายความว่า ยงเล่อฮ่องเต้ตรัสว่า ข้าทราบข่าวแน่ชัดว่าตระกูลเฉินแห่งอันนำสิ้นเผ่าพันธุ์แล้ว ข้ายกทัพบุกอันนำ ปราบปรามตระกูลหลี เพื่อทำหน้าที่ของผู้ปกครองดินแดน แต่ตระกูลเฉินเมื่อสิ้นเผ่าพันธุ์ จะให้ผู้ใดปกครอง 48 หูฟู่ 180 อำเภอ และประชากร 300 กว่าหมื่นครอบครัวของอันนำ ราชวงศ์ถังพอล่มสลาย เจียวจือตกเป็นของพวกม่านอี้ 400 กว่าปี จนบัดนี้ค่อยมีหวังกลับคืนสู่อาณาจักร เหวินเซวียน ท่านไม่ต้องการความดีความชอบ ของการขยายดินแดนหรือ